หัวเรือลากนะคะท่านผู้ชม โอ้ เรือพรปิยะตีเป่าวิ่งมานะคะ โอ้มีเรือตังเกมาร่วมด้วยนะคะท่านผู้ชมเรือตังเกนะคะ เรือตังเกไม่ดันนะคะถ้ามีหน้าที่ดึงก็คือดึงอย่างเดียวอันนี้ไม่ดันนะเนื่องจากเห็นไหมหัวเรือตังเกไม่มี ยางรถยนต์กันกระแทกนะคะ นำพลวานิชค่ะท่านผู้ชมโอ้ลำนั้นก็แกว่งกันไปแกว่งกันมา ยอดเดี๋ยวน้ำกระจายพี่น้องน้ำกระจาย